ตอนนี้นะครับกล่องเบอร์ 415 Jeep ZJ นะครับเราได้เปิดออกมาดูแล้วนะครับหลังจากกล่องใบนี้ นะครับ น็อกกลางทางเลยนะครับก็คือ แค่ไปกินข้าวปากซอยหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านนะครับก็ กลับมาสตาร์ทไม่ติดนะครับ กล่องไม่ทำงานนะครับเกแบตเกน้ำมันไม่ขึ้นไฟ check engine ไม่ขึ้นนะครับ มาดูสภาพกล่องกันนะครับ ภายในกล่องนะครับถือว่าสวยงามมากนะครับ <coughs> ถือว่าสวยงามมากยังไม่มี น้ำกรดใดๆเยิ้มนะครับเพราะว่ากล่อง ประเภทถ้ามี ตัวอักษรภาษาอังกฤษตามท้ายส่วนใหญ่จะเป็นกล่องมือสอง ญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ เช่น 415AC อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องที่เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับถ้ากล่องเดิมๆเนี่ยจะไม่มีมักจะไม่มีคำว่า AC ตามหลังนะครับ เป็น 415 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกกล่องเบอร์300 262เนี่ยจะไม่มีตามหลังอยู่แล้วนะครับยกเว้นตัว 415 นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าสวยงามนี้แล้วมันจะเสียอะไรถึงน็อกนะครับ ก็น่าห่วงว่ามันจะเป็นที่โปรแกรมเสียหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป เสียบกับตัวรถนะครับแล้วก็วัดไฟดูนะครับถ้าไฟมาครบ ก็แสดงโปรแกรมในกล่องเสีย นะครับแบบนี้ก็ไปต่อกันไม่ได้นะครับ ผมก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับโปรแกรมในกล่องก็เหมือน OS นะครับระบบปฏิบัติการในกล่องเขาเสียหายไปนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่ามันจะรอดไหมนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวทดสอบกล่องเบอร์ 415AC ให้นะครับ มันเป็นกล่องติด security นะครับต้องกดรีโมทก่อนสตาร์ทนะครับรถผมเป็นแก๊สมิกเซอร์นะครับระบบดูด เดี๋ยวผมสตาร์ทด้วยน้ำมันแล้วก็ตัดด้วยแก๊สนะครับรถจะกล่องจะสตาร์ทได้นะครับรถจะติดนะครับ ปิดกุญแจ on นะครับ check engine ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ดับนะครับสตาร์ทนะครับ สตาร์ทด้วย น้ำมันนะครับแล้วก็ตัดเข้าแก๊สนะครับเนื่องจาก เครื่องยังไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะครับ เร่งเครื่องได้ปกตินะครับ ตรงนี้ผมเป็นแก๊สมิกเซอร์นะครับระบบดูดนะครับ ก็สามารถทดสอบกับกล่อง ZJ ที่ติด Security ระบบรีโมทได้นะครับ หลังจากเราแก้ไขจุดที่ช็อตให้เล็กน้อยนะครับ capacitor ยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ กล่อง 415AC นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาสตาร์ทได้นะครับ ไฟ check engine ขึ้น เสียงปั๊มติ๊กทำงานสตาร์ทได้นะครับ แก๊สรถผมเป็นมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ก็ เร่งได้ปกตินะครับ ก็คือกล่องตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ
ตอนนี้ทำการเสียบกล่องกลับเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวลองดูครับ เข็มน้ำมันกลับขึ้นมาแล้ว สตาร์ทครับ ติดเป็นที่เรียบร้อย ใช้งานได้ครับผม เร่งได้ปกติครับ ขอบคุณครับ